ไม่งั้นก็จะทะเลาะกันแบบแย่งที่
เราก็เลย
อันนี้50 บาท
เช่าเขาทำไม
50 บาท
3,000
เดือนละ นี่ก็3,000
3,000แต่กับเพื่อนคนละครึ่งไง
นี่ก็3,000ขายต้นเท่าไหร่
อันนี้หนัก40ไม่ถึงขีด
ตอนแรกก็เช่าหลังนี้หลังเดียวค่ะ
4
แต่มันมีเมียผู้ใหญ่เขา
ถ้าครึ่งขีด .5 .4นี่นะลูก350แต่ก็ยังขายไม่ค่อยได้ลูก อยู่ไม่ไกลนะจาก จะไปถึงโรบินสันลพบุรี เนื้อ ปลีกถุงละ100 บาท ส่งกิโล ละ600ตอนนี้ฮะนี่คือ ฮีโน MG นะครับ ส่งกิโลละ600ครับ ของใต้แท้ครับ ต้นทองพัน